สวัสดีครับ สวัสดีชาวไซก้อยทุกคนด้วยนะครับพวกผมโฟนตุงชี้เป้านะครับ เอาละครับ แต่ก่อนที่พูดคุยกันนะครับ ฝากไว้เหมือนเดิมสำหรับทางพักยก เจ็ดสิบเจ็ด นะครับใครสนใจไปลุยกันได้ครับ เอาละครับ เกมในค่ำคืนวันนี้ สาม ทีมนะครับที่หยิบยกมาพูดคุยกันนะครับ มีคู่ไหนกันบ้างไปดูเลยครับ คู่แรกครับลาลิกาสเปนในเวลาตีสองสี่สิบห้านาทีคืนนี้เชียร์ทีมอย่างตราหมีแอตเลติโกมาดริดไปได้เลยครับ ตอนนี้เป็นทีมอันดับที่ ห้า ของตารางครับ ยกพลบุกไปเยือนทีมอย่างกรานาดาทีมอันดับที่ สิบเก้า นะครับ วันนี้นะครับทีมอย่างตราหมีนะครับก็ต้องการ สาม แต้มเป็นอย่างยิ่งนะครับเพื่อลุ้นทำอันดับให้ขึ้นมาอยู่ใน top four ให้จงได้นะครับห้านัดหลังสุดในการลงเล่นครับชนะคู่แข่งไป สาม นัด แล้วก็แพ้ไป สอง เกม แต่อย่างไรก็ตามครับเกมนัดล่าสุดสามารถล้างแค้นเรอัลมาดริดได้นะครับในถ้วยโคปาเดลเรเอาชนะในช่วงต่อเวลาพิเศษไป สี่ ประตูต่อ สอง นะครับวันนี้ตัวหลักๆครับก็อยู่ครบนะครับโมราต้ากริสมันจะเป็นหน้าคู่นะครับวิงแบ็กสองข้างครับลีโน่กับโมลิน่าแดนกลางก็จะมีพวกยอร์เรนเต้โคเก้เดปอครับเกมรับก็จะเป็นพวกเฮอร์โมโซอักเซลวิเซลแล้วก็ทางโคเซ่คิมิเนสครับผู้รักษาประตูเป็นทางเยนโอบรักครับชุดนี้ถือว่าชุดเต็มนะครับวันนี้นะครับยกพลบุกไปเยือนทีมอย่างกรานาดาก็ถือว่าไม่ยากมากนะครับเพราะว่าทีมอย่างกรานาดาเก้านัดหลังสุดลงเล่นทุกรายการครับชนะคู่แข่งได้แค่เกมเดียวเสมอไป สอง แล้วก็แพ้ไปถึง หก เกมครับฟอร์มอย่างเน่า ฟอร์มแบบนี้ครับก็คงจะหยุดทีมอย่างตราหมีลำบากแล้วครับเพราะว่าเกมนี้ตราหมีเองก็ผู้เล่นชุดใหญ่นะครับแล้วก็ต้องการ สาม แต้มด้วยในการขึ้นไปอยู่ในตำแหน่งของ top four ครับก็เชื่อว่าเกมนี้ตราหมีจะบุกไปชนะกรานาดามากกว่า หนึ่ง ประตูขึ้นไปแหละครับ มาถึงคู่ที่ สอง ในค่ำคืนวันนี้นะครับในเวลาตีสองตรงนะครับให้เชียร์ทีมอย่างอินเตอร์มิลานในฟุตบอลซุปเปอร์โคปาอิตาเลียไปได้เลยนะครับวันนี้จะเจอทีมอย่างนาโปลีครับสำหรับทีมอย่างอินเตอร์ครับห้านัดหลังสุดลงเล่นทุกรายการชนะคู่แข่งไป สี่ นัดเสมอไปหนึ่งนะครับทุกอย่างตอนนี้ถือว่าลงตัวไปหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งการเล่นนะครับหน้าคู่ครับมาคัตตูรามจับคู่กับเลาตาโรมาติเนสครับคู่นี้ดีสุดๆนะครับแดนกลางครับบาเลล่ามาคิตายานฮาคานชโนลูครับอยู่กันครบวิงแบ็คครับด้านซ้ายเป็นดีมาโก้ด้านขวาเป็นดาเมียนส่วนเกมรับครับบาสโตนี่อาชาบี้แล้วก็บาวาผู้รักษาประตูเป็นทางเยียนซอมเมอร์ครับชุดนี้ก็ชุดใหญ่เหมือนกันนะครับวันนี้นะครับจะเจอทีมอย่างนาโปลีครับก็จะเตะกันที่สนามเป็นกลางที่ซาอุดิอาระเบียแล้วครับสำหรับนาโปลีหกนัดหลังสุดลงเล่นทุกรายการครับชนะคู่แข่งไปสองนัดเสมอไปหนึ่งแล้วก็แพ้ไปสามเกมครับโดยรวมฟอร์มการเล่นฤดูกาลนี้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นักนะครับวันนี้ตัวหลักๆอย่างพวกควารัสเคเลียจิโอนี่ซิเมเน่ครับมาติโอโปลิตาโนจะเป็นสามประสานในเกมรุกนะครับคู่นี้นะครับหากวัดฟอร์มการเล่นกันณชั่วโมงนี้วัดฟอร์มกันในฤดูกาลนี้นะครับก็ต้องบอกอินเตอร์ดูลงตัวกว่าก็เชื่อว่าเกมนี้ใน เก้าสิบ นาทีทีมอย่างอินเตอร์จะไม่แพ้และมีโอกาสชนะได้ด้วยเลยครับดังนั้นคู่นี้เลือกเชียร์งูใหญ่อินเตอร์มิลานไปได้เลยนะครับ ปิดท้ายในค่ำคืนวันนี้นะครับในเวลาตีหนึ่งตรงนะครับฟุตบอลโรมาเนียซูเปอร์ลีกครับให้เชียร์ทีมอย่างสเตอัวบูคาเรสต์ทีมจ่าฝูงไปได้เลยครับวันนี้เปิดบ้านเจอทีมอย่าง ยู ที อาร์รัตนะครับทีมอันดับที่สิบสองของตารางสำหรับความน่าสนใจในเกมคู่นี้นะครับทีมอย่างเซวัวครับสี่นัดหลังสุดลงเล่นทุกรายการครับชนะคู่แข่งไปสามนัดแล้วก็เสมอหนึ่งนะครับก็ถือว่าอยู่ในช่วงฟอร์มที่ดี แล้วก็เกมนี้ก็ต้องการ สาม แต้มนะครับในการรักษาระยะห่างกับทีมอย่าง ซี เอฟ อาร์ ครูดวันนี้ถ้าเกิดชนะได้ก็แทบจะการันตีแชมป์ฤดูกาลนี้ไปเลยนะครับเพราะจะนำห่างถึง สิบเอ็ด แต้มด้วยกันนะครับวันนี้นะครับเปิดบ้านเจอทีมอย่าง ยู ที อาร์ รัฐครับซึ่งผลงานช่วงหลังไม่ค่อยดีครับหกเกมหลังสุดลงเล่นทุกรายการชนะคู่แข่งเกมเดียว และก็สิบนัดหลังสุดในการลงเล่นทุกรายการในการออกไปเยือนนะครับปรากฏว่าชนะคู่แข่งได้แค่เกมเดียวเหมือนกันนะครับดังนั้นเกมนี้นะครับก็เซอัวเจองานไม่ยากครับเชื่อว่าเกมนี้จะสามารถเก็บสามแต้มได้และจะเป็นการชนะมากกว่าหนึ่งประตูขึ้นไปนะครับเอาละครับสามทีมที่อยากจะให้เชียร์กันในค่ำคืนวันนี้ย้ำอีกทีครับตีสองสี่สิบห้าเชียร์แอตเลติโกมาดริดไปได้เลยนะครับในลาลิกาสเปนตีสองตรงครับซูเปอร์โคปาอิตาเลียเชียร์ทีมอย่างอินเตอร์มิลานนะครับแล้วก็ตีหนึ่งตรงครับโรมาเนียซูเปอร์ลีกครับเชียร์ทีมอย่างเซอัวบูคาเรสไปได้เลยครับสำหรับใครที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับทุกช่องทางนะครับของไซก้อยไว้ด้วยนะครับวันนี้ผมโฟนตุงลาไปก่อนสวัสดีครับ